ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมกำลังใกล้ถึงเมืองนครสวรรค์นะครับ เมืองนครสวรรค์ ก็จะแนะนำเรื่องการเดินทางนิดนึง คือสมัยก่อนเนี่ย แต่จริงเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเขามีทางเลี่ยงเมืองนะครับ เลี่ยงเมืองก็คือใครจะขึ้นเส้นหนึ่งพหลโยธินเก่าเนี่ย ที่ขึ้นเชียงใหม่ไปทางกำแพงเพชรตาก ลำปางเชียงใหม่เนี่ย ก็เลี้ยวซ้ายผ่านเส้นเลี่ยงเมืองตั้งแต่ แรกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มาถึงตรงนครสวรรค์แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนที่ไม่เคยมาก็จะงงเล็กน้อยนะครับ ก็คือตรงที่ช่วงที่จังหวะที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงกลางนั่นคือสะพานเก่านะครับ จังหวะที่ข้ามตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาพอลงสะพานไปปุ๊บเนี่ยจะเจอตัวเมืองนครสวรรค์หลายคนก็งงนะฮะ อาจจะมีเคยเพื่อนบอกว่าเพื่อนนี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา นะ อาจจะเคยมีเพื่อนบอกว่าพอข้ามไปแล้วเนี่ยให้เลี้ยวขวาทีนี้หลายคนไม่เข้าใจก็คือเลี้ยวขวาแบบเลี้ยวเลยมันก็จะเข้าเมืองไปเลยนะฮะ พอเข้าเมืองนครสวรรค์แล้วเนี่ยจะงงครับ แต่ช่วงที่เราลงสะพานเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเลี้ยวเข้าเมืองก่อนนะครับให้ตรงไปก่อนครับ เนี่ยครับป้ายพิษณุโลกตรงนี้ให้ตรงไปสังเกตดีๆครับ คนมากลางคืนนะครับโดยมากกลางคืนเนี่ยชอบหลงกันนะกลางคืนนะ ไปเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ ก็งงนะ จริงนครสวรรค์ก็เป็นเมืองน่าแวะนะครับใครผ่านกลางคืนเนี่ย ตลาดโต้รุ่งนะครับริมน้ำเจ้าพระยานะครับตลาดที่ขายอาหารขายกับข้าวตอนเย็นเนี่ย มีอะไรน่าทานหลายอย่างแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะดูครับ เนี่ยครับตรงไปครับผ่านไอ้ หอนาฬิกาเนี่ยแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆแต่ตอนหลังเนี่ยถ้าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนผมก็ ผ่านตรงนี้เนี่ยรถก็ติดพอสมควรนะครับ คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะครับนี่จะเห็นป้ายพิจิตรพิษณุโลกอ้ออีกเรื่องหนึ่งจังหวัดพิจิตรเนี่ยหลายคนก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่าอยู่ถึงก่อนนครสวรรค์แต่จริงๆแล้วเนี่ย นครสวรรค์แล้วเนี่ย ถึงจะพิจิตรนะฮะพิจิตรจะอยู่แนวเดียวใต้กับเพชรบูรณ์นิดหนึ่งนะฮะเนี่ยครับเลี้ยวขวาตรงเนี้ย เนี่ยครับเลี้ยวขวา ตรงเนี้ยเนี่ยครับจะป้ายพิจิตรพิษณุโลก หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลถึงพิจิตรแล้วร้อยเกินกว่านั้นไปอีกหน่อยก็ถึงพิษณุโลก ครับ แต่ว่าเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยเราพอเข้าเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะฮะ เราจะไม่ได้ผ่านพิจิตรโดยตรงเราจะผ่านถ้าใครจะเข้าพิจิตรต้องเลี้ยวขวาเข้าไปอีกครับ เนี่ยครับตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงพิษณุโลกครับ พอลงสะพานแล้วอย่าไปเลี้ยวเลยนะครับพอเลี้ยวแล้วเข้าตัวเมืองนครสวรรค์จะงง ครับ